จ้าว
มึงเฮ็ดที่นอนสกปรกเลยเจ้า คันให้ขึ้นมาแล้วมึงก็ขวดขาดขวดขาด
ออกมา ออกมา ออกมา
นั่น ยายไว้มึงนอนแล้ว เออ
มา กูทำงานหนัก
เออ ยายไว้มึงนอนแล้ว มึงเฮ็ดที่นอนสกปรก โสโครก
อันเป็น มัน
ที่นอนพ่อเพิ่งซื้อใหม่นะเนี่ย
มันอวดดีว่ามันเป็นลูก
เออ
มึงดูซินี่เขารู้
หมอนยายก็ตอนนั้นตัวเองไปเล่นเปื้อน เอ้ย ไปเล่นเปื้อน <laughs> ไปเล่นเปื้อน
มึงดูดิ
เว้าก็เว้าบ่ถืก อยากเว้า อยากโชว์ อย่าตัวเองไปทำที่มันท่านต้องไปทำ เออ มึงก็เว้าให้มันถืกๆ ก่อน ที่เว้าหยัง เจ้าของไปเฮ็ดเปื้อน ยายให้ถอดไปซักให้นะ มึงเถียงยายอีกแล้ววะ มึงเถียงยายอีกแล้ว
ลงมา
ลง
กูน่ะ มาหาใจเย็นสิกูบอก
มึงมาหันใจเย็น ข่อยบ่ลง เฮ็ดให้ตายข่อยก็บ่ลง
ลงมา ลงมา
แม่มึงลิ้น แม่ลิ้นมันออก แม่ลิ้นมันออก แม่เละ เอาลิ้น
ลงมา
เถียงกัน เถียง
ผู้ใดทำงานหนัก ผู้ใดทำงานหนัก
เจ้า
ลิ้นก็ออก
อย่ามาแตะ
ลงมา
บ่ลง ข่อยบ่ลง ข่อยเป็นลูกคนโปรด เจ้า
ลงมา
อย่าเด้ ข่อยเป็นลูกรักเด้ บ้านหลังนี้บ่แม่นชื่อเจ้านะยาย เจ้าจำได้บ่ อย่าเด้
ลงมา
เจ้าบ่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้แล้ว บ้านหลังนี้เป็นของข่อย มันบ่แม่นของเจ้าแล้ว
ตะกี้มึงอยู่บ่มีพ่อ มึงเห็นหน้าสงสารบ่ บัดนี้มึง
ตอนนี้ข่อยมีพ่อแล้วเนาะ
อวดดีบ่
อย่ามาตีเด้ สวนเด้บัดนี้
อวดดีบ่
อย่ามาตีเด้
ลงมา
บ่ลง
ลง
บ่ลง อย่าเด้
โอ้ บักอันนี้สร้างเว้ายากแท้บัดนี้
ว้าย ข่อยมีพ่อเนาะ ลูกมีพ่อเนาะ แม่นบ่แบง
พ่อแท้
แม่นบ่แบง ข่อยมีพ่อเนาะ
พ่อแล้วอย่ามาเถียง
อย่ามาจับ อย่ามาซุน
พูดน่ะ อย่ามาเถียง
ที่นอนนี่เป็นของข่อย บ้านเจ้าอยู่ตาราง กูจะลงไปโลด
โอ้ย บักอันนี้แหม
โอ้ย ยายอันนี้แหม
อย่ามาเถียง
เถียง
เถียงเฮ็ดหยังนี่
เถียงเจ้าตัว อย่านะ
ลงมา
บ่ลง ยายยง ยายยงหลงถีบ หยุด
มึงเถียง มึงเถียงยายบ่
ข่อยสู้นำนี่แหล้ว มาแม่
มึงเถียงบ่
มันมาตัว
น่ะ พูดน่ะ
บ่ได้ย้านเด้ มาแม่ มา มา จักยกก็ได้ เปิดบอลมวยโลด
เออ
มาตัว มาแม่
ตัวน่าสงสาร พ่อมึงมาแล้วมึงอวดดีบ่
บ่ได้ย้านเนาะ
นั่น เถียงอีก
เออ ลูกมีพ่อได้นี่
เออ อวดดีบ่
เออ มาตัว
ไผสอน
พ่อสอน แต่ว่านิสัยจังสิก็ได้มานำเจ้าเพิ่นล่ะยาย
โอ้ มึงอย่าหนามึงคือพ่อมึงไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงข่อยเมื่อย <laughs> เจ้าบ่เมื่อยติ เอาน้ำมาให้ข่อยกินนะ โอ้
ลงมา ลงมา
ข่อยเมื่อย ข่อยเมื่อย แป๊บนึงข่อยเมื่อย โอ้ ข่อยเมื่อย ยายข่อยขอโทษ แบงค์ โอ้ หิวน้ำเว้ย เอ้ย แบงค์อยากกินน้ำเว้ย โอ้ เมื่อยแฮง โอ้ เจ้าบ่เมื่อยติยาย มา มาขอโทษดีกันเถอะ เอ้า
ไปลงไป ลงไป
ขอมือ ขอมือดีกัน ขอมือดีกัน ดีกันเฮา
ขอโทษยายก่อน ขอโทษยาย
ขอโทษ
ขอโทษยาย
เอาน้ำมากินก่อน เอาน้ำมากินก่อน
ขอโทษยาย
เอาน้ำมากินก่อน ยังว่าอยู่ โอ้ย ยายนี่คือเว้ายากแท้ว่า เอาน้ำมาป้อนปากนี่
ขอโทษยายอีกครั้ง
โอ้ย น่าเบื่อน่ารำคาญ โอ้ย ก็บอกว่าเอาน้ำมากินก่อน เถียงกับเจ้าจนเมื่อยว่างั้น
ออกไปข้างนอกเลย
น้ำอยู่ไส
น้ำอยู่ข้างนอก
บ่ ไป มาข้างนอกกัน มากินน้ำข้างนอก มา ลงมา
เร็ว
มา มา
มันหนี มันกินกูดอกแม่ง
จับมือกัน โอเค แยกย้ายต่อกัน
ขวามือ ขวามือ
บ่ได้น้ำมื้อนี้ก็บ่กิน เจ้า ปิดคลิป
ขวามือ